สวัสดีค่ะทุกๆท่านมาพบกันเหมือนเช่นเคยค่ะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทาง Mthai ค่ะวันนี้เป็นวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะก่อนเข้ารายการนะคะอาจารย์รักษ์ขอเชิญชวนทุกท่านเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Mthai แล้วก็ไปจับจองเป็นเจ้าของวอลเปเปอร์ชุดเศรษฐีทันใจนะคะที่จะเสริมเรื่องการงานการเงินโชคลาภและก็ความรักแล้วก็ยังมีให้เลือกถึงแปดแบบเลยนะคะตามวันเกิดของแต่ละคนค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีฤกษ์ที่จะให้ท่านเนี่ยได้ทำการเปลี่ยนวอลเปเปอร์ด้วย มาถึงช่วงของการพยากรณ์ดวงชะตากันนะคะคนที่เกิดวันพฤหัสบดีวันพุธแล้วก็วันอาทิตย์วันนี้นะคะคุณค่อนข้างที่จะปลอดโปร่งกับสิ่งรอบตัวละแล้วก็จะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะก็จะมีคนคอยสนับสนุนคอยช่วยเหลือเรามีดวงของการเสี่ยงโชคสิ่งที่ต้องระมัดระวังจะเป็นอุบัติเหตุเกี่ยวกับการออกกำลังกายความใจร้อนหรือความประมาทเนี่ยจะทำให้เราอะค่ะเจ็บตัวได้สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์วันนี้ด้านการงานนะคะค่อนข้างมีความคล่องตัวสูงแล้วก็ได้รับการตอบรับจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีเลยทีเดียวแต่ในเรื่องของการติดต่อประสานงานค่ะอาจจะไม่ราบรื่นนักนะคะแล้วก็ไม่ได้แล้วเสร็จในคราวเดียวกันนะคะแต่การเงินคล่องมือนะวันนี้นะเหมาะกับการเดินเรื่องขอเครดิตหรือการเจรจาเรื่องเงินค่ะสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะเป็นเรื่องของสุขภาพสำหรับสีมงคลวันนี้จะเป็นสีเขียวสีน้ำตาลสีฟ้าแล้วก็สีเทาแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่จะเสริมดวงในเรื่องของโชคลาภนะคะก็จะมีหลวงพ่อวัดไร่ขิงพระราหูแล้วก็องค์ท่านท้าวเวสสุวรรณค่ะแต่ถ้าเกิดเราต้องการเสริมดวงการงานนะก็ให้ไปสักการะบูชานะคะพระพิษณุนะคะหลวงพ่อเปิ่นแล้วก็พระโพธิสัตว์กวนอิมเครื่องประดับเสริมดวงนะคะในรอบสัปดาห์นี้นะคะจะเป็นเครื่องประดับที่เป็นพลอยสีแดงหรือทองคำนะคะหรืออาจจะใช้เครื่องประดับสีทองแทนก็ได้สำหรับคนที่เกิดในวันนี้นะคะหรือในเดือนตุลาของสัปดาห์นี้นะคะถ้าเราต้องการทำบุญเสริมดวงวันเกิดเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการซื้อที่ดินถวายวัดค่ะหรืออาจจะทำบุญที่เกี่ยวกับการบริจาคนะคะสร้างสาธารณประโยชน์ต่างๆนะคะจะเป็นโรงเรียนโรงพยาบาลก็ได้นะคะจะทำให้เกิดอานิสงส์ให้เราเนี่ยค่ะมีความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานแล้วก็ในเรื่องของการสร้างฐานะส่วนอาหารนะคะที่จะใส่บาตรต้องมีกล้วยนะคะอยู่ในชุดของอาหารจะเป็นกล้วยไข่กล้วยเชื่อมนะคะขนมกล้วยกล้วยเบรกแตกก็ได้ตรงนี้จะเป็นเคล็ดค่ะว่าเวลาเราจะทำอะไรเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายๆนะคะก็ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะไม่ว่าที่เราทำเนี่ยก็จะไร้อุปสรรคค่ะมาดูกันค่ะเมื่อวานนี้ตัวเลขที่วางไว้เป็นอย่างไรกันบ้างในรอบ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น เลขที่ออกคือ หนึ่งห้าสอง แล้วก็ หนึ่งเก้า รอบนี้ตัวเลขห้าเข้ามาในหลักสิบบนค่ะแล้วก็ในชุดวินนะคะเข้ามาทั้งสามตัวบนสองตัวบนก็คือเลขหนึ่งห้าสองแล้วก็ยังเข้ามาในสองตัวล่างด้วยเช่นกันคือเลขหนึ่งเก้าส่วนในรอบ สิบแปดจุดสามศูนย์ น เลขที่ออกคือห้า สอง หนึ่งแล้วก็เก้า แปดรอบนี้นะคะเข้ามาสองตัวบนของชุดวินคือเลขสอง หนึ่งมาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันพุธที่สิบเอ็ดตุลาคมค่ะในช่วงเวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขสองเลขสี่เลขแปดเลขหกเลขเจ็ดเน้นไปที่เลขสองกับเลขสี่นะคะชุดจับคู่ค่ะ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สอง ห้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ เก้า สี่ และในช่วงเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ น.นะคะชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขสองเลขแปดเลขหนึ่งเลขศูนย์เลขเก้าเน้นไปที่เลขสองกับเลขแปดค่ะชุดจับคู่ สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สาม แปด สี่ แปด ห้า แปด หก แปด เจ็ด แปด แล้วก็มาถึงช่วงเวลาของ สิบเก้าจุดสามศูนย์ น.ค่ะชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขเจ็ดเลขสองเลขหนึ่งเลขแปดเลขหกเน้นไปที่เลขเจ็ดกับเลขสองนะคะชุดจับคู่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง เก้า สอง ก็เป็นทั้งสามช่วงเวลาของวันพุธเลยนะคะทุกท่านคะอย่าลืมนะหมั่นทำบุญทำทานนะคะอานิสงส์จะทำให้เรามีโชคลาภการเงินหมุนคล่องแล้วก็อย่าลืมนะคะอาจารย์รักษ์ขอกำลังใจทุกท่านนิดนึงกดไลค์กดแชร์ให้กับอาจารย์รักษ์ด้วยค่ะแล้ววันนี้นะคะอาจารย์รักษ์ขอลาทุกท่านไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีพรุ่งนี้มาพบกันใหม่ค่ะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทาง Mthai สวัสดีค่ะ